สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มือเย็นมาพิเศษนิดนึงนะครับ พาเดินชมต้นไม้ในบ้านอย่าง เร็วๆนะครับ อันนี้เป็นบอนดำสตูลนะครับ สั่งมาหลายหัวเหมือนกัน ตอนนี้ก็ งอกแล้วก็ เจริญเติบโตขึ้นมาเห็นสวยงามแล้วนะครับ ในส่วนนี้นี่เราก็จะพบว่าใบอ่อนเขามันมากๆเลยนะครับ แล้วด้านหลังนี่ก็ เป็นสีที่สวยสดมากๆเลยครับเนี่ยเป็นสีม่วงๆแบบนี้แหละนะครับ น้องๆที่ ผมสั่งด้วยนะครับ ก็ใจดีมากๆเลย แถมมาหลายหัวเลยนะครับ บางหัวก็งอก นะครับ แล้วก็งอกช้าอย่างที่ท่านเห็นอยู่ล่างๆนั่นนะครับ นี่งอกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมา แต่ว่าจะงอกใบขึ้นมาช้าหน่อยเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีการเพาะ แล้วก็ งอกง่ายอยู่ แต่ว่านานสักนิดนึงครับ แล้วก็มีเลมอนลามมี Black Magic มี Black Coral นะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่ถามมาเยอะมากนะครับสำหรับเหลืองมาเล กุหลาบหินเหลืองมาเลนะครับ ก็มีอยู่ในตลาดค่อนข้างไม่มากนักต้องหาแหล่งดีๆนะครับ แล้วก็มีหน้ากากฟาโรห์อยู่ตรงนี้ มีพยับหมอก มีลานไพลินนะครับ กำลังพยายามทำให้ออกดอกอยู่ แล้วก็มีกล้วยไม้โทษทีนะครับ มีเข็ม ทั้งเข็มแดงนะครับ แล้วก็มี บัวหลวงนะครับที่ ทำคลิปไปแล้ว ครับ มีบัวอเมซอนอยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ ทำความสะอาดสวนเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นมาร์กาเร็ตพันหนึ่งครับ เพราะขยายพันธุ์ไว้หลายรอบแล้ว แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ และที่สำคัญ เร็วๆนี้อาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะครับ ก็คือต้นนี้เลยครับ เหลืองชัชวาลนะครับ ถ้ามีเวลา จะทำคลิป เร็วๆนี้เลยนะครับ เนี่ยกำลังเหลืองสวยเลยนะครับ ใครที่ปลูกเหลืองชัชวาลอยู่เป็น ไม้ที่ เจริญเติบโตในธรรมชาติของออสเตรเลียได้ดีมากๆ จน ถูกนิยามว่าเป็นพืช เป็นวัชพืช ค่อนข้างอันตรายต่อการปลูก ต้นไม้นะครับ อย่าให้เขาได้เติบโตในธรรมชาตินะครับ จะเลื้อยคลุมต้นไม้ เติบโตคลุมไปได้รวดเร็วมากๆ เราจึงเห็นว่าในประเทศไทยนะครับ เรามีการนำเจ้า เหลืองชัชวาลเนี่ยมาปลูก แล้วก็เลื้อยคลุมหลังคา เลื้อยคลุมซุ้มไม้ต่างๆ ได้สวยงามมากๆเลย แล้วก็เลื้อยเติบโตเร็วพอสมควรนะครับ นี้มือเย็นปลูก ในพื้นที่ ที่ ในกระถางเล็กๆเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ หลังจากต้นนี้ อาจจะได้เอาไปปลูกคลุมหลังคา แต่ต้องหาพื้นที่ก่อนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านเห็นก็คือว่า จริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่แค่เฉพาะปุ๋ยละลายช้า นะครับเนี่ยที่เราเห็นร่องรอยอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ใส่แค่ ปุ๋ยละลายช้า สูตรเร่งดอกเนาะ12 25 6 นะครับ ผมยังใช้ปุ๋ยละลายเร็วด้วยนะสำหรับเจ้า เหลืองชัชวาลเนี่ยนี่คือร่องรอยนะครับ ใส่ปุ๋ยละลายเร็วที่มีฟอสฟอรัสสูงๆ เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของดอก แต่ก่อนที่จะทำให้เหลืองชัชวาลออกดอก ด้วยเนี่ย ก็ใช้อีกหลายสรรพวิธีการนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการใช้ปุ๋ยเกล็ดด้วย ทำอย่างนี้กับต้นไม้หลายๆต้นเลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งที่ใช้ประกอบกันก็คือการงดน้ำครับ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยพอเหลืองกับม่วงก็อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือพวงครามออสเตรเลีย ของมือเย็นก็ ออกดอกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่คืออีกต้นหนึ่ง ผมมีอยู่2ต้นนะครับ เนี่ยก็จะเห็นโห ดอกนี่สนั่นทุ่งเลยนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันนั้นนี่ก็มีเนี่ยแหละครับ ย้ำกับแฟนๆมือเย็นเสมอเลยว่าหากกุหลาบเนาะจะออกดอกนี่พยายามต้องสร้างให้เขามียอดแดงก่อน คำว่ายอดแดงนี่คือไม่ใช่ยอดดอกสีแดงนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยไม่ใช่อันนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องสร้างก่อนก็คืออันนี้ครับ นี่นะครับนะนี่น่าจะโฟกัสละนะครับ เนี่ยต้องสร้างยอดแดงแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสั่งสมความสมบูรณ์ของต้นเสียก่อน แล้วดอกจะตามมาเองครับ ยังไงเชิญชวนทุกท่านกลับไปดูคลิปกุหลาบของมือเย็นนะครับ ว่าทุกวันนี้ก็ยัง ทยอยออกดอกอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า อีกสักพักกุหลาบชุดนี้ที่ผมมีจะไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า คุณแม่ผมจองแล้วนะครับ บอกว่าถ้ารอบหน้า ไปเยี่ยมคุณแม่ให้เอาไปหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอายกชุดนี้ให้คุณแม่เลยนะครับ แล้วก็ในเดือนหน้านี้ซึ่งจะถึงอีกไม่กี่วันนี้ มือเย็นก็จะมีฮอลลี่ฮอกนะครับ มาฝากทุกท่าน ทำคลิปมาฝากกันนะครับ เป็นไม้ดอกที่ ต้องการช่วงอากาศเย็น วันนี้ที่อุบลราชธานี ตัวสตูดิโอของมือเย็นนะครับ ก็ประมาณสัก 19-20 องศานะครับ ช่วงสายๆ ก็ อากาศเย็นก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ ในการที่จะเพาะเลี้ยงเจ้าฮอลลี่ฮอก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกยาวนานด้วยนะครับ เขาจะ ค่อยๆบานไล่ไปเรื่อยนะครับ พอบานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้ เหี่ยวเสร็จที่สำคัญก็คือเขาจะติดเมล็ดด้วย ก็จะทำให้เราได้ ดอกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ผลตอบแทนตามมาก็คือ เป็นต้นไม้ที่ให้เมล็ด เราสามารถจะเก็บเมล็ดไว้ปลูกในปีต่อๆไปนะครับ แต่ข้อด้อย ของการเก็บเมล็ดไว้ ก็อาจจะทำให้ถ้าเราเก็บไว้หลายๆชั่ว นะครับ หลายๆปีติดต่อกันเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะด้อย ที่มาจากการขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศนี่นะครับ เมล็ดอาจจะอ่อนแอลงดอกเล็กลงก็อาจเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องมีการคัดเลือกพันธุ์หรือให้มีการ ผสมข้ามปลูกกับสายพันธุ์อื่นๆด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นต้องทำนะครับ ทีนี้ ที่เราเห็นดอกต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่างที่มือเย็นว่าไปเนาะว่า เราปลูกเนี่ยเราจะต้อง พยายามทำต้นเขาให้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ มีอาหารอย่างเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของต้นไม้นั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้ให้ดอกนะครับ จริงอยู่ว่าพวงครามแล้วก็เหลืองชัชวาลเนี่ย พอที่เขากระทบแรงหรือช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะออกดอก ได้ง่ายหน่อย แต่ถ้าเราต้องการให้ออกดอกทั้งปีหรือทยอยออกดอกแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆสำหรับ บางพื้นที่ที่เขามีดอกตลอดทั้งปีเลยนะครับ ยืนยันว่าทั้งเหลืองชัชวาล แล้วก็พวงครามล้วนแต่เป็นต้นไม้ที่ให้ดอก ได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปี สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องดูแลรักษาเรื่อง ของ อาหารของเขานะครับธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้ดูแลรักษาต้นเติมธาตุอาหารลงไปใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมใส่ลงไป และในช่วงที่ให้ดอกอย่างต่อเนื่องก็อย่าไปเน้นเรื่องของไนโตรเจน มากนัก ก็พยายามที่จะ ใส่ธาตุอาหารที่มีฟอสฟอรัสลงไปก็จะช่วยไปกระตุ้น นะครับหรือส่งเสริมการเจริญเติบโตของ ดอกอย่างพวงครามได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าเขาทยอยออกมานะครับ ซึ่งต้นนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะออกน้อยกว่าต้นพี่ของเขานะครับนะต้นพี่ของเขานี่ก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับเนี่ย ต้นพี่ที่ออกดอกไปแล้วเนี่ย อันนี้คือต้นที่ถ่ายทำคลิปนะครับเห็นไหมครับ ต้นนี้จะอยู่วางอยู่ในพื้นที่ ที่ห่างกันประมาณสัก 2-3 เมตรเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะ ทยอยออกดอกเห็นไหมครับ แล้วก็หลายๆท่านถามมาว่าแล้ว ดอกเขียวทำยังไงปล่อยเลยครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเขาก็ค่อยๆบานจนสุดเปลี่ยนสีนะครับ ที่บานนานแล้วก็จะเป็นสีเขียว ที่บานมา เพิ่งบานเนี่ยนะครับนะก็จะสี ออกม่วงอยู่นะครับแล้วปล่อยไว้เลยเรามีโอกาสได้ลุ้นเมล็ดนะครับได้ลุ้นเมล็ด ของเจ้าพวงครามด้วย และที่สำคัญก็คือเราพอเราเห็นอย่างเงี้ยนะครับพอเห็นยอดอย่างเงี้ย แล้วเขาเริ่มออกดอกน้อยสิ่งหนึ่งที่เราต้องกลับไปทำก็คือเราไปสนับสนุนให้เขา ออกดอก เพิ่มมากขึ้นโดยการเติมปุ๋ยคอก เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้เขามีโอกาสกลับมา ออกดอกอีกเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับเนาะนี่คือพวงคราม ขั้นโฆษณาด้วย เนี่ยครับกุหลาบเนาะนะครับถ้าเกิดเรา สนับสนุนและเราเข้าใจ กลไกของ เจ้าต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เรามีความสุขในการได้เห็นดอกตลอดเลยนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มือเย็นใช้นะครับหลายท่านอาจจะเห็นแล้วที่ผมเตรียมไว้แล้วเนี่ยนะครับก็คือ สิ่งที่ผมใช้คือใช้ปุ๋ย น้ำนะครับใช้ปุ๋ยน้ำอันนี้ก็คือ ยี่ห้อที่ผมใช้ประจำเนาะนะครับเราสังเกตไหมครับเนี่ยถ้าเห็นเนื่องจากว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ตัดเลยนะครับอาจจะมีเสียงแทรกเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็ท่านจะเห็น ว่าจะมีไนโตรเจนทั้งหมด 4% เนาะฟอสเฟตที่เป็นประโยชน์อันนี้คือฟอสฟอรัสนะครับ 16% แล้วก็โพแทสที่ละลายน้ำได้เนี่ยครับ16 18% เนาะ ทั้ง2ส่วนก็คือฟอสเฟตและตัวฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนี่แหละที่ไป สนับสนุนการเจริญเติบโตนะครับ โดยเขาก็จะพอเราฉีดพ่นไปตามอัตราเนี่ยเขาก็จะ ซึมเข้าไปที่ผิวใบนะครับปากใบจะเปิด ถ้าหลายท่านที่ยังไม่เคยดูเรื่องของปุ๋ยทางใบนะครับเชิญชวนให้ท่านไปดู ปุ๋ยทางใบซะก่อนนะครับโดยตัวปุ๋ยเนี่ย จะเข้าไปเนี่ยในหรือธาตุอาหารพืชที่เข้าไปในต้นไม้เนี่ย ไม่ได้เข้าจากทางรากอย่างเดียวนะครับเขาสามารถเข้าจากทางปากใบได้ด้วย แต่ เราต้องอยู่ในรูปที่เหมาะสมนะครับก็คือเป็นรูปน้ำที่เราฉีดพ่นลงไปเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปทางปากใบนี้ ด้วยเหตุนี้ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยทางใบเพื่อที่ไปกระตุ้นการเจริญเติบโตทั้งใบหรือดอกนี่ จะต้องรดน้ำเขาเสียก่อนนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมในการฉีดพ่นเนี่ยก็ไม่เกินสัก 25 องศา ส่วนใหญ่ก็ที่จะแนะนำก็คือให้พยายามฉีดพ่นตอนเช้าก่อน 9 โมงเช้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับปากใบก็ เปิดแง้มนิดๆแล้วตัว ธาตุอาหารนะครับก็จะซึมเข้าไปในทางใบก็จะใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสเนี่ยแหละครับเห็นดอกสวยๆงามๆเนี่ยครับ ดีต่อใจมากๆเลย แล้วก็ สร้างความสวยงามให้กับต้นนะครับนะ เราจะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เติบโตดีเนี่ยสัญญาณที่บอกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือการมียอดใหม่เห็นไหมครับงอกออกมาอย่างต่อเนื่อง ต้นนี้นี่มือเย็นใช้ความพยายามอย่างยิ่งเลยนะครับในการที่จะกระทุ้งให้เขาออกดอก นะครับแล้วก็ยืนยันว่าเหลืองชัชวาลออกดอกทั้งปี ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเรานะครับ สนับสนุนให้เขามีการเจริญเติบโต มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าอยู่ไกลๆท่านจะเห็นตรงนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อเนาะก็เราจะไม่มีเอฟเฟกต์ปิ้งปิ้งปึ้งปึ้งนะครับ ก็จะเอาขึ้นเลยนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นชื่นตาชื่นใจกัน เพราะว่าเช้านี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ที่มีต้นไม้อยู่ในบ้านเนี่ยแหละพอเราเห็นความสมบูรณ์ของเขา แล้วก็ออกดอกให้เราเห็นอย่างชื่นตาชื่นใจอย่างเงี้ยโอ้โหรู้สึก มีความสุขใจมากๆเลย แล้วก็อยากอวดนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ก็อยากอวดให้กับ ทุกท่านด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ถ้า มีความสวยงามของต้นไม้แล้ว เห็นดอกเห็นความสวยงามแล้วก็ มาโพสต์ลงที่เพจมือเย็นก็ได้นะครับFacebook Fanpage มือเย็นสตูดิโอนะครับของคนรักต้นไม้ นะ Facebook Fanpage มือเย็น สตูดิโอของคนรักต้นไม้นะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันครับ ได้ อวดให้ท่านอื่นๆ ได้เห็นความสวยงามไปพร้อมๆกันด้วยเนาะ ครับ ก็ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า ท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ หากต้องการที่จะ ได้รับสาระดีๆ เกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่าง เข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆก็เชิญชวนท่าน กด subscribe มือเย็นไว้นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆ อย่างนี้ก่อนใครครับ แล้วก็ถ้าหากคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็ สามารถแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นได้ด้วยนะครับอ่ะก่อนปิดท้าย นะครับ มีโชว์นะครับ ตรงนี้ด้วยโซนนี้โซนนี้ ปีนี้โชคดีมากๆเลยนะครับ โอ้เสียดายว่าทุกท่าน ไม่ได้เห็น เจ้าชมพู่มะเหมี่ยวนะครับ ปีนี้ ผมโชคดีมากก็คือชมพู่มะเหมี่ยวที่บ้านนี่ทั้งออกดอกแล้วก็ ให้ลูกได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราแย่งกระรอก กินทันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไม้ นะครับ เฟิร์นสบายนางกำลังต้องลมหนาวนี่ก็ยิ่ง สวยงามเลย ไปไปมาว่าจะจบลงก็จบไม่ลงนะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับ นี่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 ลิปสลิดสายฝนนะครับกำลังงาม เลยครับ ขออนุญาตส่งท้ายทุกท่านตรงนี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมครับ สวัสดีครับผม